สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาคุณแม่มาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะมาแชร์สกินแคร์ที่แม่ใช้เนื่องจากว่ามีคน request มาเยอะมากว่าแม่ใช้อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทายอายุคุณแม่กันว่าแม่อายุเท่าไหร่
จ้า
ให้เวลาคิดติ๊กตอก
ติ๊กตัก ติ๊กตัก
<laughs> คุณแม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสาม
หกสิบสามแล้วนะคะ คือคุณแม่เนี่ยดูอ่ะก็คือผิวยังละเอียดอยู่มากๆเลย
พยายามจะลดนะ
คือมันก็จะมีริ้วรอยแบบความเหี่ยวย่นเลย <laughs> ตามกาลเวลาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าผิวแม่ยังดีมากๆ แล้วเวลาใครทักอ่ะเขาก็จะคิดว่าแบบแม่ไม่ได้อายุเท่าที่บอกอะแม่ไม่ได้อายุแบบหกสิบสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยตัวที่แม่ใช้อย่างแรก
อย่างแรกล้างหน้าใช่ไหมคะนี่ค่ะตอนนี้ที่แม่ใช้อยู่อ้าวผิดด้าน
ผิดด้าน <laughs> อันนี้มุกปะเนี่ย
นี่ให้งง
นี่นะคะเอส เค ทู นะคะ เป็นตัวโฟมล้างหน้าที่มีชื่อว่า Facial Treatment Gentle Cleanser ค่ะ มันดียังไงแม่
มันนุ่มนะแล้วมันก็ให้กลิ่นอ่อนๆเวลาล้างหน้าแล้วก็โอเคแล้วมันสะอาด
เออกลิ่นอ่อนๆจริง
ใช่กลิ่นอ่อนๆแล้วก็สะอาดเหมาะกับช่วงนี้อากาศมันร้อนอ่ะเวลามีเหงื่อใช่ไหมแม่ก็อยากให้มันสะอาดไงแม่ก็จะใช้ตัวนี้ใช้บ่อยมากบ่อยมาก
อืม อืม หอมอ่อนๆดีนะ แต่ว่าขวัญว่ามันมันเปิดปิดยากใช่ไหมเวลาอ่ะเวลาอยู่ตอนจะล้างมืออ่ะ
ใช่มันเปิดปิดยากเพราะว่าเราก็ต้องหมุน
เอ้ยไม่ใช่ตอนจะล้างหน้า
ล้างหน้า
มันต้องแบบหมุนเข้าหมุนออกแต่อ่ะแม่ชอบนะคะ เอส เค ทู นะจ้าชิ้นแรกของแม่นะคะ นั่นก็คือ cleanser นั่นเอง
โอเค
หลังจากล้างหน้าเสร็จทาอะไรเป็นลำดับแรก
ตัวนี้ลำดับแรกตอนนี้แม่ใช้ Clarins
Clarins นะคะ Multi-Active Treatment Essence Vitality All Skin Type นะคะ Vitality แปลว่าอะไรอะ มีชีวิตชีวาแบบว่าอะไรอ่ะแบบ
สดชื่น
มาทาแล้วดูมีชีวิตชีวา เออ อะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นเหมือนโทนเนอร์อะมันเป็นเป็น
จริงจริง
treatment essence เหรอ
ใช่แล้วหอมให้ความรู้สึกแบบสดชื่นสดชื่นเลย
เฮ้ยเออหอมหอมนิดนึงด้วยนะ
ใช่ให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็
มันเป็นเนื้อยังไงอ่ะมันโอ้ยมันเป็น
มันไม่เหนอะหนะนะมันไม่เหนอะหนะใช่มันไม่เหนอะหนะด้วย
อะไรไหม อ๋อ มันเป็นน้ำใสๆเลยค่ะทุกคน
เนี่ย อื ม
เหมือนเป็น essence เหมือนเป็นน้ำตบอ่ะ นี่
ใช่ตอนนี้ใช้ตัวนี้
Clarins เดี๋ยวให้ขึ้นรูปขึ้นมาอีกทีนึงกันไม่กดแบบ
ใช่ไม่เหนอะหนะพอเราลูบไปปุ๊บเนี่ยมันจะแห้งไปเลย
อืม หอมจัง
แห้งไปเลยไม่ทำให้เหนอะหนะหอมด้วยใช่มันจะรู้สึก
น่าใช้อ่ะอันเนี้ย
fresh อะแบบอืมใช้แล้วสบายสบายหน้า
อ่ะแต่แต่จริงแม่เป็นคนผิวแห้งใช่ไหม
ใช่ผิวแห้ง
อืม แม่เป็นคนแบบผิวแห้งมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะหรือว่าอะไร
แต่ เฮ้ยไม่เด็กหรอกจนอายุพอแบบพอมากขึ้นอะเนาะสักสามสิบกว่าเนี่ยมันก็จะเริ่มแห้งแล้วแหละผิวพรรณเราอะ
หนูอยากผิวแห้งบ้างแล้วอ่ะ
ใช่ โอ้ยจะมาแห้งอะไรล่ะ
หนาวมัน โอเค ตัวต่อไปที่แม่ใช้ค่ะ
นี่เลยอันนี้ตัวนี้ก่อน
นี่แม่ผิดด้านอีกแล้ว <laughs> แม่มาใช้ไซส์เล็กตามขวัญนะคะ เพราะว่ามันพกง่ายดี แล้วก็ลืมบอกอันนี้คืออะไรนะคะ เซรั่ม Na Ha Thai นั่นเองนะคะที่เอ่อ
เข้มข้นมาก
ที่บ้านเราใช้กันมาแบบโหกี่ขวดแล้ว
นานแล้วอ่ะโหเยอะ
เป็นสองปีได้แล้วนะอืม
ใช่ขวดเล็กๆสำหรับพกพานะลูกเวลามาพักผ่อนอย่างเงี้ยหรือไปต่างจังหวัดน่ะดีมาก
อืม
ใช่ป่ะอย่างสองคืนสามวันที่แม่มากันเนี่ยตัวเนี้ยช่วยได้เยอะ
อืม
ขวดใหญ่ไว้บ้าน
ใช่แล้วคือหนูจะบอกว่าแม่สังเกตป่ะเวลาขวดใหญ่เราใช้ไปเรื่อยแล้วก้นขวดมันจะแบบมันเหนียวเหนียวนิดนึงอ่ะเออเพราะมันเหมือนโดนอากาศแล้วมันจะข้นขึ้นแต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้เสื่อมลงนะขวัญอ่ะก็เลยไงว่าหนูก็เลยชอบใช้ขวดเล็กๆเพราะอะไรรู้ป่ะมันหมดไวแล้วพอหมดไวแล้วพอเราเปลี่ยนใหม่มันก็เหมือนแบบเหมือนเซรั่มมัน fresh ตลอดเวลาอันนี้เป็นเทคนิคขวัญนะที่เพิ่งมาเริ่มทำนะคะแต่ปกติคุณแม่อยู่ที่บ้านก็จะใช้ขวดใหญ่
เออมันจะข้นมันจะข้นข้น เออ เออ มันก็ใหม่ๆ ใช่ ใช้ขวดใหญ่เออ
แล้วพอมาเที่ยวก็จะใช้ขวดเล็กแบบนี้อันนี้มันดียังไงแม่
มันดีนะมันซึมซาบเร็วมันเหมาะสำหรับความรู้สึกว่าเราผิวเหนื่อยล้าอย่างเงี้ยแล้วมาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยใช้เลยมันจะซึมเร็วลูกมันแรกๆมันจะนึบหนึบนิดเดียวก็ตบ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 มันดีมาก
แล้วเรื่องริ้วรอยเรื่องฝ้า
ฝ้ากระแม่ไม่ค่อยมีอ่ะริ้วรอยแม่ก็น้อยนะกระแม่ก็ไม่ค่อยมี
เออแม่ไม่ค่อย แต่จริงๆอ่ะแม่น่าดูแบบกระชับขึ้นเยอะนะหลังจากใช้อันเนี้ยมีช่วงที่แม่ใช้แรกๆเลยช่วงปีแรกอ่ะแล้วหน้ามันแบบหน้าดีขึ้นหน้าละเอียดขึ้นเยอะเลย
มันจะเห็นผลเร็วไงมันจะเข้าไปทำให้ผิวตึงผิวตึงขึ้นแล้วก็แบบผิวแข็งแรงขึ้นตัวนี้ช่วยได้
เออ อืมใช่ใช่ใช่ นี่นะคะของคนไทยเลยนะคะตัวต่อไปแม่ใช้อะไร
ใช่ไหม ต่อไปตัวนี้ค่ะ
โอ้ยนี่แม่ใช้มายาวนานแบบหลายปีมากๆ
ตัวนี้
Estee Lauder นะคะ Advanced Night Repair ตัวเด่นของเขาเลยแต่อันนี้เป็นรุ่นเก่านะขวัญได้ลองใช้รุ่นใหม่แล้วจริงๆรุ่นใหม่ดีขึ้นด้วยแหละอันเนี้ย
เหรอ หรอ
แม่ใช้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งสองสามของสกินแคร์นะคะมันดียังไงแม่อันเนี้ย
มันซ่อมแซมผิวที่สึกหรอมันทำให้ผิวแข็งแรง
<laughs> นี่นะคะมันก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้แหละ
ใช่ให้ผิวแข็งแรงด้วยนะ
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
ที่สำคัญมันใช้ได้ทุกวัยนะจริงๆอันเนี้ย
ใช่ใช่มันใช้ได้ทุกวัยคือผิวแบบมีอายุก็ใช้ได้หรือผิวที่เริ่มจะ
มันใช้ได้ทุกวัย
aging อย่างประมาณแบบยี่สิบต้นๆก็คือเริ่มใช้ได้แล้วคือจำไว้ว่าป้องกันดีกว่าแก้ไข
ใช่ ใช
คือถ้าเกิดริ้ว่รอยมันขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็จะยากแล้วเนาะมันก็ต้องพึ่งพวกโบท็อกซ์พวกอะไรพวกนี้แล้วนะถ้ายิ่งอายุเยอะๆอ่ะเพราะฉะนั้นใช้อันนี้ไว้ก่อนได้เลยอันนี้ก็จะเป็น
ยากมันยากยาก อ่าต้องอืมอืม
anti aging แล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูผิว
ตัวนี้ใช้มานานมากนะลูกโหสามสิบปีสี่สิบปีเนาะเนี่ยใช้ใช้มาแล้วของเขาโอเค
อืม แสดงว่ามันมีเป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้วเนาะเออจริงใช่ใช่
มันทำให้ผิวแข็งแรงแล้วระยะยาวนะคะผิวจะดีจะได้ไม่แบบไม่มีแบบริ้วรอยมากรีบใช้รีบใช้
อืม โอเคตัวต่อไป
ดีจริง
อันนี้เป็น SHISEIDO Ultimune ค่ะ
ขวัญใจขวัญใจ
Power Infusing Concentrate ก็จะเป็นตัวนี้ของเขานะคะ อันนี้เป็นตัวขายดีของ SHISEIDO เลย แล้วขอบอกเลยว่าขวัญอะ confirm แล้วแม่ใช้มาหลายขวดมาก
โอ้จนหมดแล้วเก็บขวดเปล่าไว้ด้วยเออ
เออ แต่ถ้าไปดูที่บ้านนะจะเห็นเรียงกันแบบเป็นขวดขวดขวดเรียงเรียงคือแม่เป็นคนไม่ค่อยชอบทิ้งของขวัญก็งงคือขวัญเป็นคนใช้หมดแล้วขวัญก็ทิ้งใช่ป่ะแต่แม่อาจจะไม่ทิ้งแม่ก็จะเก็บขวดไว้มันน่าจะสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ขวดเปล่า ใช่ใช่ขวดสวยแล้วมันน่าน่าเก็บรักษาไงแม่เป็นคนชอบเก็บ
เออ อืม คืออันเนี้ยก็จะในในเรื่องของผิวแข็งแรงนะคะ
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มชื้นกลางๆขวัญว่าไม่ได้ชุ่มชื้นมากกลางๆ
ใช่ ริ้วรอยริ้วรอยก็ช่วยได้ด้วย
คือ เหมือนแม่เป็นคนผิวแห้งที่ก็ไม่ชอบความเหนอะหนะ
อืมอืม
แม่ก็เลยชอบใช้สกินแคร์ที่เป็นเนื้อแบบ light ๆหน่อยอะ
นะอ่าเบาๆแล้วก็ซึมซาบเร็ว
เบาๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือซึมเร็วบางๆดีนะแม่ว่าดีคือดีของแม่นี่คือแบบมันรวมยอดเลยนะดีจริง
อันนี้ใช้มาแล้วรู้สึกยังไง รวมหลายๆอย่าง
อืม ใช่ใช่ใช่
เข้าด้วยกันนะคะอ่ะตัวสุดท้ายที่แม่ใช้เป็น
ใช่
daily เลยใช้อะไร
ทุกวัน <laughs> ตัวนี้จ้ะทุกวันเอาผิดด้านอีกแล้วนี่เหรออืม
ผิดด้านอีกแล้ว นี่นะคะ Anessa นะคะ เป็นกันแดดแต่ของคุณแม่ใช้เนี่ยเป็นรุ่นเจลนะคะ Anessa Perfect ยู วี Sunscreen Skincare Gel นะคะ อันนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่ บวกเลย
ใช่ใช้ทุกวันนะคะกันแดดสำคัญที่สุดกับผิวใช้ทุกวัน
อืม ไหน reapply ทาอีกรอบ
อือหือไทยอีกรอบเหรอ ไทยไทยอีกรอบ
<laughs> เมื่อกี้หนูเช็ดหน้าแม่ไปไง เดี๋ยวหน้าดำ
อ๋อนี่
แม่รู้เปล่าว่าจริงๆอ่ะเขาต้องใช้แบบหนึ่งข้อนิ้วเต็มๆเพื่อได้จะกันแดดได้แบบเต็มประสิทธิภาพ
เหรอเหรอ
แต่หลายๆคนอ่ะไม่ชอบทำเพราะว่ามันจะเหนอะหนะ
ใช่มันก็จะแบบว่าเท่านี้ก่อน
เทคนิคคือเราต้องเลือกเลือกกันแดดที่มันแบบบางอ่ะ แล้วเนื้อถูกใจเราอ่ะ แล้วเราก็จะได้ใช้มันแบบได้เต็มประสิทธิภาพของกันแดดนะคะวิธีการใช้ก็คือเนี่ยบีบมาแบบ
ใช่
เนี่ย สองข้อนิ้วพูดผิดไม่ใช่หนึ่งข้อนิ้วสองข้อนิ้วนะคะ ก็จะได้ประมาณเนี้ยหรือเหรียญสิบบาท
ใช่เมื่อกี้แม่ก่อน
ถ้าเป็นเหลวๆอะ
ก่อนลงไปสระว่ายน้ำแม่ก็ทาก่อนนะกลับขึ้นมาตามขั้นตอนแม่ก็ยังใช้อีกลงสระ
ขวัญตัวดำเลยอะลงไปสระว่ายน้ำเมื่อกี้
โอ้ลงสระใช่ลงสระใช้เยอะ
เป็นรอยชุดว่ายน้ำเลยหนูอะด้านหลังหนูไม่ได้ทากันแดดแป๊บเดียวเองทุกคนสามไม่ถึงสามสิบนาทีอะ
เออ อ๋อใช่ ไม่ถึงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อแดดแรงมาก เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทากันแดดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการทากันแดดเนี่ยนอกจากมันจะช่วยปกป้องผิวไม่ให้ผิวเราคล้ำแล้วมันก็ปกป้องผิวจากการเป็นฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยได้ด้วยแม่รู้ป่าวว่าแดดทำให้เกิดริ้วรอย
แน่นอนแน่นอนลง
น่าจะเหี่ยวมากๆนะคะ ถ้าเกิดโดนแดดบ่อยๆแล้วเราไม่ได้แบบป้องกันอะไร
โอ้ เออสยองเลยพูดซะเขียวมาก
<laughs> เหี่ยวมากๆ โอเค ก็เนี่ยเป็น daily skincare ของคุณแม่นะคะ ตอนกลางคืนก็แค่ตัดกันแดดออกไปเนาะ
ๆใช่กลางคืนไม่ไม่
คือแม่เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยใช้อย่างที่บอกไม่ใช้เนื้อครีม จริงๆบ้านขวัญไม่ค่อยมีใครใช้เนื้อครีมกันเนาะ
เออไม่ค่อยไม่มีอ่ะแม่แม่
เค้กยิ่งเค้กเนี่ยที่แบบเป็นสิวง่ายๆ ขวัญก็เป็นสิวง่ายก็จะเลี่ยงพวกเนื้อครีม
แต่นั่งสวยอยู่นั่นอ่ะนั่งสวยนั่งสวย
คนมองว่าเค้กเล่นเกมอยู่ โอเค ปิดคลิปค่ะ ไว้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาคุณแม่นะคะ มาทำคลิปกันอีก ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย หรือแบบคอมเมนต์บอกกันนะคะ เผื่อว่าขวัญจะพาคุณแม่เนี่ยมาทำคลิปด้วยกันอีก ทุกคนมาเสนอกันได้เลยนะคะ ว่าอยากจะดูคลิปอะไรเกี่ยวกับคุณแม่ หรือว่าอยากจะดูคลิปอะไรที่เราสองคนทำด้วยกันนะคะ ก็คลิปนี้ไปกันก่อนนะคะ
จ้า
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย